สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกเพจหมูดำเหมยซาน แล้วก็สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube นำนะครับ ครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งวิธีประหยัด ประหยัดต้นทุนอาหารนะครับ ของผมผมก็จะมี อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ครับ อันนี้ซื้อมาใหม่ เห็นเพิ่น ผมก็เบิ่งใน YouTube มาคือกันครับว่ามีวิธีใด แต่ว่าแต่ก่อนผมก็ แต่ก่อนผมก็จะใช้แต่รำกับ กับเศษผักเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเศษผักก็เริ่มหายากละ ตลาดนัดเขาก็ ตลาด ตลาดสดนะครับ เขาก็บ่ค่อยได้ขาย ขายของเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ติดปัญหาเรื่องโค โรคภัยเนาะครับ เศรษฐกิจบ่ดี ผมก็เลยซื้อเครื่องนี้มาครับ เป็นเครื่องสับ สับพวกต้นกล้วย สับพวกต้นเกษตร สับได้หมดทุกอย่างครับ แม่นนะครับ ต้นกล้วยผมก็ได้มาอยู่ข้าง ข้าง ข้างบ้านเลยครับ นี่ครับ ก็จะมาสับ สับให้ไก่กินนำก็ได้ครับ ไก่ก็กินได้ หมูก็กินได้ อันนี้ผม ผมลอง ผมลองสับเบิ่ง มาให้มาประมาณมื้อสองมื้อแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมเพิ่งได้มาอัดคลิปวิดีโอให้ ผมลองให้กิน ผม ผมก็จะให้กินเป็นแบบ นี่ครับ มันจะละเอียดดีอยู่เดะ นี่ครับ อันนี้ผมก็สับเรียบร้อยแล้วครับ ครับ นี่ครับ การละเอียดดีครับ อันนี้จะเป็นก้านใบ เราก็เอาผสมกับอันนี้ครับ ผสมกับรำนะครับ เพราะว่าผมก็จะมีโรงสีนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงสีชุมชนของผมเองครับ ก็จะได้รำอยู่นี่ส่วนหนึ่ง อาหารหมูส่วนหนึ่งก็จะเป็น เป็นอยู่นี่นะครับ ก็จะมี มีรำ รำ แล้วก็เป็นนี่ครับ กล้วยสับนะครับ นี่ครับ เศษผักก็จะเป็นเศษผักแบบนี้ครับ อันนี้เศษผัก เศษผักที่ผมให้ ปกติผมก็จะมีเศษผักพวกนี้แหละครับ แต่ว่าช่วงนี้เห็นบ่ครับ มันน้อยครับ มันบ่พอ ปกติมันจะหลายกว่านี้ครับ ช่วงถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยครับ จะมีเศษผัก อันนี้จะเป็นรำ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังอยู่บ้านอยู่ แต่ผมกำลังสับต้นกล้วยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะออกไปให้ อันนี้ก็เป็นคอกเก่าครับ คอกเก่า ตอนแรกผมเลี้ยงอยู่ อยู่ข้างบ้าน แต่ว่าอันนี้ผมกำลังจะปรับหน้าดินใหม่ ผมจะเฮ็ด เฮ็ดใหม่นะครับ ผมกำลังลงดินใหม่ ตอนนี้ก็เอาไปไว้อยู่สวนหมดเลยหมู ครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มครึ้มครับ เหมือนฝนจะตกอีก ก็จะฟ้าวออกไปสวนครับ เดี๋ยวใด เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งว่าผสมอาหารแนวใดเด้อครับ ให้หมูกินครับ